นักเรียนเคารพ
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัย คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอกเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมี เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำ คำสอนทุกอย่างจดจำ ทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ
กราบสวัสดีค่ะผอ.สุชีพ หนูก็ดีใจนะคะที่ผอ.เกษียณแล้วได้พักผ่อนแล้วนะคะผอ.เหนื่อยมามากแล้ว เหนื่อยตั้งแต่ตอนเป็นครูสอนพวกหนูที่บางปะหันเนาะ เหนื่อยตั้งแต่ตอนเป็นครูสอนการงานวิชาการงานอาชีพของหนูเนาะ คุณครูก็ได้เลื่อนขั้นมาเป็นผอ.และหนูก็ได้ไปร่วมงานกับคุณครูที่โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ หนูก็ดีใจนะคะที่ได้ร่วมงานกับผอ.ผอ.มีความอบอุ่นมากดูแลเหมือนลูกหลานเนาะ ก็คือทำงานกับผอ.เหมือนไม่ได้ทำงานกับนายจ้างเหมือนทำงานกับญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเนาะดูแลแบบว่า ดูแลดีดูแลทั่วถึงทุกคนดูแลดีมากยอมรับเลยค่ะว่าผอ.เป็นผอ.ที่ใจเย็นมาก เป็นผอ.ที่แบบเอายังไงเดีย คือเป็นคนใจเย็นอารมณ์ดีแล้วก็คือมีเหตุผลทุกอย่างเนาะ ดีใจนะคะที่ คือได้ร่วมงานกับผอ. แล้วก็ยินดีดีใจด้วยที่ผอ.ได้เกษียณได้พักผ่อนเพราะผอ.ทำให้โรงเรียนและเพื่อลูกศิษย์มาเยอะแล้ว ตอนนี้ผอ.ต้องพักผ่อนบ้างแล้ว เอาละค่ะหนูก็ขออวยพรนะคะให้ผอ.มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ ขอให้ครอบครัวของผอ.ของท่านผอ.สุชีพมีแต่ความสุขความเจริญ มี เงินทองไม่ขาดมือร่ำรวย นะคะผอ.แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะคะขอให้มีพบเจอแต่สิ่งดีๆหลังเกษียณนี้นะคะผอ.สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่า รักและเคารพนะคะ